สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอณัชชาอีกแล้วเนาะวันนี้เราทำหัวข้อ topic ที่ว่า เขาเป็นห่วงเราบ้างไหม เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ วันนี้เนาะมาถามไพ่ทาโร่แล้วก็อำนาจของจักรวาลกันนะโดยแล้วก็ผู้อ่านโดยแม่หมอณัชชา อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าไปซีเรียสเนาะเป็นการร่วมรับฟังคำทำนายสนุกสนานไปด้วยกันนะคะ อาจจะมีพลังงานที่อาจจะช่วยเยียวยาหรือรักษาใจคุณหรือทำให้คุณได้รู้คำตอบ หรืออาจจะมี ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยก็เป็นการร่วมเล่นเกมอย่าไปคิดมากนะคะ ขอบคุณการกดติดตามการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กับแม่หมอ เราไปเลือกไพ่กันเลยค่ะ กองที่หนึ่งสีชมพูกองที่สองสีฟ้ากองที่สามสีเขียว ดึงดูด สีไหนดึงดูดใจคุณ แล้วก็อธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ให้อำนาจไพ่เราบอกเล่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนาะว่า วันนี้เขาเป็นอย่างไรเขาห่วงคุณไหมเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะหนึ่งสองสามนะ ไปกันจ้า ไปดูซิอะไรจะเกิดขึ้นในคำทำนาย ครั้งนี้อ่าขอเช็คพลังงาน energy ความสัมพันธ์ของคุณหน่อย ตัวตนของคุณและความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอ เป็นอย่างไรนะ ตอนนี้ อืม The Sun Nine of Wands Five of Swords Four of Wands Four of Pentacles Four of Pentacles โอเค ตอนนี้เหมือนคุณอยู่กับความสำเร็จในเรื่องของการงานมุ่งมั่น ซึ่งความสำเร็จของชีวิตเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน คุณเป็นผู้หญิงที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่ มองถึงเป้าหมายของชีวิตมองถึงเกี่ยวกับความสำเร็จเรื่องของการของงาน ไม่ว่าคนคนนี้เขาจะเป็นยังไงเขาจะรู้สึกอย่างไร คุณเองก็สามารถดูแลตัวเองได้อยู่ได้นะคะ เหมือนหน้าที่การงานคุณก็ไม่ธรรมดา แต่คุณเองก็ยังมีความนึกถึงคิดถึง แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยเขาอยู่บ้างนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ อ่า เขาเจออะไรกับสถานการณ์ต่างๆมาน่ะเขาเป็นอย่างไรแล้วเขาอ่ะ อ่าเห็นเราเป็นผู้หญิงสตรองเห็นเราแบบ ผ่านพ้นวิกฤตอะไรอะไรหลายๆอย่างมาน่ะ เหมือนเขาเป็นห่วงเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคุณอยากแค่จะจะลองใจหรือถามเขาอะไรประมาณนั้น แต่จริงๆคุณเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แกร่งนะ คุณเป็นคนที่แบบว่าสามารถฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็ทำอะไรได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ โอเค ขอดูพลังงานความรักที่เขามีต่อคุณซิเป็นอย่างไรนะคะ โอเค อืมเขาก็หลงใหลได้ปลื้มคุณนะ แล้วเขาก็รู้สึกดีแล้วเขาก็ชอบคุณแต่เขาเองก็อยู่ในสถานการณ์ของอ่าเรื่องราวที่ผิดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างมาอืมเหมือนสถานการณ์เขาค่อนข้างที่เจอเรื่องแย่ๆในเวลาขณะนี้แต่เขาก็รู้สึกอบอุ่นแล้วเขาก็ยังอยากจะคุยอยากจะสื่อสารอยากติดติดต่อคุณแต่ที่เขาเป็นบริบทเนี้ยเหมือนตัวเขาก็มีเรื่องภายในใจที่เขาไม่สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาของเขาได้ เขาก็เลยอาจจะไม่ได้อ่าถามไถ่คุณเพราะว่าเขาเห็นคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนร่าเริงอยู่ได้สตรองอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ในใจลึกๆแล้วพลังงานของความสัมพันธ์พลังงานของความรักอะเขายังมองคุณเป็นเป็นคนที่แบบว่า ดูดีและเป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็เขารู้สึกชอบแล้วก็รักคุณด้วยความที่คุณเป็นคนแบบรักน้ำรักปลารักสิ่งแวดล้อมรักทุกคนแล้วก็คุณเป็นคนที่แบบว่าเข้าใจคนอื่นแล้วก็เข้าใจเขาได้เป็นอย่างดีเขาเห็นซึ่งความมีน้ำใจของคุณเยอะแยะมากมายที่คุณเป็นคนที่แบบว่า คุณไม่ได้เก่งอย่างเดียวอะแต่คุณเป็นคนที่จิตใจดีด้วยแล้วพลังงานตรงเนี้ยเขาก็มองคุณอะเป็นคนที่เขาแบบชื่นชมชื่นชอบแล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆแต่ในตัวตนของเขาอะที่เขาเป็นอะบางทีที่เขาไม่ได้แสดงออกหรือเขาไม่ได้ถามไม่ได้ไม่ได้ถามคุณไม่ใช่ว่าเขาไม่ห่วงคุณ เขาเป็นห่วงคุณนะแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณด้วยแต่เขารู้สึกว่าเขามองคุณนะว่าคุณแกร่งแล้วอะคุณเก่งแล้วหรือคุณอาจจะไม่มีเรื่องอะไรที่มีปัญหาในชีวิต อะไรประมาณเนี้ยเขามองคุณเป็นคนแกร่งคนเก่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็ไม่รู้ว่าจะถามคุณหรือจะเป็นหรือจะแสดงออกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงเพราะว่าตัวของเขาต่างหากที่กลับเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมีปัญหาหรือเป็นคนที่มีความลับเป็นคนที่แบบว่าไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองคนคนเนี้ยไม่ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรเจ็บปวดอะไรเจอเรื่องอะไรมาเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเป็นคนที่เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะอืม แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีก เขารู้สึกอย่างไรกับเราวันนี้คะ อืมเขารักคุณนะ อืม เขารู้ว่าคุณเก่งมากๆ อืม คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งที่แกร่งแล้วก็เป็นคนที่จริงจังทำอะไรทำจริง แต่แต่เขาดูเหมือนว่าอ่าบางทีเขาอาจจะดูแบบเหมือนคุณมีคนที่เข้าหาเยอะหรือมีคนที่ชอบเยอะหรืออาจจะไม่ได้สนใจเขาไหมอ่าบางทีการที่เขาแบบ นิ่งๆตึงๆหรือเขาไม่ได้แสดงออกซึ่ง อ่าความรู้สึกอะไรมากเขาก็รู้สึกว่าเหมือนตัวคุณเองอาจจะไม่ได้ชอบเขาอย่างจริงจังหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วในใจอะเขารักคุณนะและเขาก็รู้สึกชอบคุณมากๆแล้วก็รักคุณด้วยอ่าเขามองคุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าเลอค่าในใจเขาอะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะเป็นเหมือน The Fool คือความสัมพันธ์ยัง เหมือนต่างคนต่างเป็นอิสระ แล้วเขาก็มองว่าคุณเองก็คงจะชอบอิสระ เขาเองก็อ่าชอบอิสระเหมือนกัน คือความอิสระในตัวตนอย่างเงี้ย ต่างคนก็ต่างแบบว่า เหมือนมองตาก็รู้ใจกันแล้วนี่ เหมือนเขาก็เขาคิดว่าคุณรู้อะว่าเขาอะ ว่าเขาน่ะรักคุณแล้วก็รู้สึกดีๆกับคุณ บางทีเขาก็เลยไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณมากนะคะ อืม เหมือนความชัดเจนสิ่งที่ปิดบังสิ่งที่ซ่อนเร้น อ่าจริงๆเขาไม่ได้ปิดเขาไม่ได้ปิดบังหรือเขาไม่ได้ซ่อนเร้นกับคุณนะ จริงๆแล้วสิ่งที่เขาคุยกับคุณ สิ่งที่เขาอยู่กับคุณนะตอนเนี้ยมันก็บ่งบอกแล้วนี่ว่าเขารักคุณทำไมต้องให้พูดเยอะอะไรประมาณเนี้ยคือคือเขาคิดประมาณจินตนาการแบบนั้นนะโอเคค่ะ แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกคะน่ะเห็นไหมเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งและก็แกร่งเขามองว่าคุณกับเขาน่ะเป็นคู่ จริงๆแล้วคุณน่ะมีอะไรที่เคมีตรงกัน เข้าใจมองตารู้ใจ หรือเป็นคนรักเก่าเป็นเพื่อนเก่า หรือมีความผูกพันที่ รู้ รู้กันดีอยู่แล้วในใจเหมือนรู้เหมือนมี sixth sense ต่อกันนะคะอืม เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบสวยรวยเก่งเชิดอะไรประมาณนี้นะ เหมือนตัวคุณเองก็อยู่ได้จริงๆแล้วอ่ะ อืม คุณเป็นคนที่มีแบบว่า มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้ต่างตำแหน่งหน้าที่การงานแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนโฟกัสที่เรื่องเงินเรื่องงาน แต่จริงๆแล้วถามว่าในใจลึกๆเขาเป็นห่วงคุณไหม เขาก็เป็นห่วงเป็นกังวลนะ คิดถึงคุณเป็นห่วงคุณ แต่ว่าเขาดูว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คุณเป็นคนที่เก่งและก็แกร่ง เขาก็เลยไม่ได้อาอาจจะไม่ได้พูดหรือแสดงออกมา แต่ในใจลึกๆเขามองคุณอยู่ เขาดูคุณอยู่ว่า คุณเจอเรื่องราวอะไรที่ลำบากใจหนักใจไหม อยากจะพูดอยากจะคุยกับเขาไหม เมื่อคุณเอ่ยปากพูดคุยกับเขา เขาพร้อมที่จะรับฟังคุณนะ แต่ว่าถ้าจะให้คนคนนี้เป็นคนที่ถามไถ่ก่อน เขาอาจจะไม่พูด เขาอาจจะไม่ถามไถ่ แต่ในใจลึกๆเขาเป็นห่วงคุณมากๆนะ แล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ เขามองว่าคุณเป็นคู่ครองเขาด้วยแหละ แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคู่แฟน เป็นคู่รัก แล้วเขาก็ อ่ามีความสดใส มีความรู้สึกดีๆ ที่ได้รู้จักคุณ มีความสุขมากๆ ถึงแม้บางทีบางสิ่งบางอย่างเขาไม่ได้แสดงอะไรออกมา เพราะตัวเขาเองก็มีปัญหาเยอะแยะมากมายที่เขาต้องเคลียร์ แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าคือคุณคือคนที่อยู่ในใจของเขามากที่สุด และเขาก็รู้สึกดีและก็รักคุณมากๆ คุณเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นเหมือนแฟน เป็นเหมือนคนที่แบบว่าไว้วางใจที่จะสามารถคบเป็นคู่ครองในอนาคต จริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดกับคุณน่ะแค่แค่เพื่อนหรือคิดแค่ว่าการเข้ามาแค่หลงไหลได้ปลื้มว่าคุณเป็นคนดูดีบุคลิกดี มีเสน่ห์ไม่ได้คิดแค่นั้น แต่มันเป็นเซนส์ความรู้สึกว่ามันมีอะไรที่จูน และเขารู้สึกดีชื่นชมชื่นชอบ แล้วก็รู้สึกรักคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณมากๆนะคะ คุณมีพลังดึงดูดเขามากๆนะ อืม แต่ตัวเขาต่างหากที่บางทีเขารู้สึกว่าเขาอาจจะเข้าไม่ถึงตัวคุณนะ คุณเป็นคนที่ดูดีอ่ะ เป็นคนเขาอ่ะ แต่เขาคิดว่าเซนส์หรือความหรือสัมผัสที่คุณมี คุณอาจจะฝันถึงกันอาจจะรู้สึกอะไรคล้ายๆกันนั่นแหละ คือสิ่งที่บ่งบอกแล้วว่า เขาเป็นห่วงคุณนะ เขาแบบห่วงใยคุณนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกมาจากคำพูด แต่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกดีแล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆ และก็รักคุณมากๆด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณเป็นคนที่เอ่ยปากพูดถึงปัญหาหรือเรื่องราวที่คุณเจออุปสรรค เขาพร้อมที่จะรับฟังและอยู่เคียงข้างคุณ และก็ให้กำลังใจคุณนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวของคุณกับเขา ขอให้คุณโชคดีกับความรักค่ะ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือก สีฟ้านะ ขอเก็บไพ่ก่อนนะคะ ขอเลือก ขอดูสีฟ้า ขอดูพลังงาน energy ของคุณค่ะว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่คุณเจอเป็นอย่างไรเนาะตอนนี้นะคะ ดูสิ ว้าว คุณกำลังพบเจอกับคนที่ถูกใจ อืม เหมือนคุณอยากเอาชนะใจเขา อุ๊ย คุณกำลังตกหลุมรัก แล้วก็กำลังมีความรัก กำลังติดต่อกำลังสื่อสารนะคะ กำลังมีแบบเหมือนคุณกับเขาเป็นโลกของกันและกัน อยู่ในโลกของมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกิงของแก้วกันสองคน <laughs> เหมือนคุณกำลังเจอรักอ่ะ คุณกำลังมีความรัก คุณกำลังแบบโรแมนติก อืม เหมือนคุณกำลังอยากจะเอาชนะใจเขาให้เขาเป็นแบบ อืม รักคุณคนเดียวอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณเองถูกใจเขามากๆนะคะ โอเค มาดูพลังงานความรักของเขาที่มีต่อคุณ โอเค เหมือนตัวเขาโฟกัสที่เรื่องงาน เรื่องธุรกิจของเขา แต่ในใจของเขาก็มีคุณนะ เขามองคุณเป็นผู้หญิงที่เลอค่ามากๆนะ เป็นคนที่มีความเก่ง มีความแกร่ง เขาเองก็รู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ถูกใจเช่นเดียวกันนะคะ โอเค ตาม topic แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราด้วยคะวันนี้ อ่ะ ขอดูหน่อยเขารู้สึกมีความสุขที่ได้รู้จักคุณ แต่ความรักครั้งนี้เนาะ มันเป็นการดูใจแล้วก็เรียนรู้กันไป ยังไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนหรือ คอมมิตเมนต์ อะไรได้ในตอนนี้ แต่ก็ยังรักแล้วก็รู้สึกดี ทุกอย่างต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ใช้ความแบบว่าเรียนรู้กันไป มันมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ เหมือนคุณกับเขาต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านเรื่องราวในเรื่องของการงานการเงินความสัมพันธ์ครอบครัว อืม เหมือนคุณกับเขาเหมือนอยู่ในช่วงของการลองแบบเหมือนศึกษาดูใจอ่ะ อืม แล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาเองก็เป็นคนที่แบบว่าอิสระไม่ยอมให้ใครมาผูกมัด หรือยังไม่อยากจะผูกมัดอะไรกับใคร แต่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขาชอบคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกดี เหมือนเขาก็รู้สึกว่าได้เจอคนที่ถูกใจถูกชะตา มีความสุขที่ได้รู้จักกับคุณนะ เวลาเขาไปดื่มหรือคุณไปดื่มกันหรือไปเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์น่ะ เขาก็อยากจะชวนคุณ เขาก็คิดถึงคุณนะ จริงๆแล้วอะค่ะ อืม แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนต้อง ค่อยๆดูกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าตัวเขาตัวคุณเองก็ยังไม่ได้รู้จักตัวตนกันจริงๆว่าจะรับกันได้ไหม อะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเขาเป็นห่วงเราไหม เขารู้สึกเป็นห่วงเราไหม เหมือนเขาก็เป็นห่วงคุณนะว่าคุณเจอเรื่องอะไรที่เจ็บปวดไหมมีเรื่องอะไรที่แบบกับคนรักเก่าหรือเรื่องราวที่ผ่านมาคุณมีเรื่องอะไรที่อยากจะพูดไหมมีปัญหากับเพื่อนไหมเขาเป็นห่วงคุณแต่เขาอาจจะนิ่งอาจจะไม่ได้ถามเพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเองก็ไม่อยากที่จะเหมือนจะถามคุณก่อนแต่ถ้าคุณเอ่ยปากถ้าคุณพูดถ้าคุณแบบบอกเล่าเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะเขาพร้อมที่จะรับฟัง จริงๆเขาคุณกับเขามีเซนส์ตรงกันนะอืมเมื่อคุณเศร้าเขารู้ว่าคุณเศร้า เมื่อคุณมีความสุข ถึงแม้คุณจะคุณจะทำตัวว่าคุณมีความสุขแต่คุณเศร้าอ่ะเขาก็มองออกเขามีเซนส์เหมือนกันนะคะแต่เขาไม่กล้าเอ่ยปากที่จะถามคุณออกมาก่อนถามว่าเขาเป็นห่วงคุณไหมเขาเป็นห่วงนะเขาแอบดูแอบส่องหรือคอยมองอยู่ว่าคุณจะพูดอะไรให้เขาฟังไหมคุณจะบอกเล่าความรู้สึกของคุณไหมเวลาคุณเจอปัญหาอะไรมาถ้าคุณแต่จะให้เขาพูดเขาถามน่ะเขาเขาอาจจะไม่กล้าที่จะถามคุณแต่ถ้าคุณพูดน่ะเขาพร้อมที่จะรับฟังนะคะอ่าแล้วเขาเป็นยังไงกับเราต่อ อืม เหมือนเหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าถ้าคุณมีอะไรอ่ะให้คุณพูดออกมาได้เลยเขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างพร้อมถ้าคุณมีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นหรือเรื่องอะไรที่คุณไม่สบายใจคุณสามารถที่จะบอกเขาได้คนคนนี้เป็นคนที่สามารถเป็นคนมีเหตุและมีผลเป็นคนที่สามารถให้คำชี้นำแล้วก็ให้แบบเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้นะคะอืม แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีอีโก้หน่อย แล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่มาก เขาอาจจะไม่ได้อ่ามาถามเรื่องจุกจิกอะไรกับคุณ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะพูดให้เขาฟังกับปัญหาที่คุณมี เขารับฟังคุณนะ แล้วเขาก็เป็นห่วงคุณด้วยนะ เขายังเขาคิดถึงคุณตลอดแหละ เขาเป็นห่วงคุณตลอดนะเขาส่องเขาดูคุณและเขาก็รักคุณด้วย เขารู้สึกว่า คุณกับเขามีความผูกพันทางจิตวิญญาณ เขามองว่าคุณเป็นคนรักเก่า แล้วมีอะไรที่คล้ายๆกับคนรักเก่า หรือคนรักเก่าตามมา ในเหมือนคนรักในอดีตชาติตามมา หรือการกลับมาของคนรักเก่านะคะ อืมเขารู้สึกอย่างนั้นกับคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่า อ่า เหมือนคุณกับเขามีเซนส์ตรงกัน เขาเองก็เหมือนอ่ารอคอยเฝ้าอธิษฐาน หรือตัวคุณเองก็เหมือนกันให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นความรักที่แท้จริง หรือเป็นความรักที่มีอะไรที่แบบมีเซนส์ตรงกันน่ะ ก็ขอให้อยู่ด้วยกัน ก็ขอให้คบกันไปได้นานๆ อันนั้นเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ อืม เหมือนคุณเองเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกหรือเป็นคนที่แบบว่าเป็นสาย healing อ่ะ เป็นสายมูเตลูอะค่ะ อืมเขารู้สึกว่าเขาได้เจอคนที่ถูกใจและเจอคนที่ดี เขาไว้วางใจคุณและเขาก็อยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณมีอะไรคุณสามารถไว้วางใจและบอกเขาได้นะ อย่าอย่าคิดมาก อย่าเป็นกังวลเขาน่ะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างและเป็นห่วงคุณเสมอ แต่ว่าในสิ่งที่เขามองอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งและก็แกร่งและก็รู้อะไรได้ทุกๆอย่างทุกอย่างทุกด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยอาจจะคิดว่าคุณน่ะสามารถแบบว่าผ่านพ้นวิกฤตหรือปัญหาอะไรไปได้ เนาะอืมจริงๆเขาเป็นห่วงคุณมากๆแล้วเขาก็รักคุณด้วยนะอืมจริงๆเขาความสัมพันธ์เนี้ยเขามองคุณเป็นคู่แฟนนะจริงๆแล้วเขาอยากจะศึกษาคุณน่ะมีความหวังมี passion อยากคบหาดูใจคุณเป็นแฟนหรือคนที่เป็นแฟนกันแล้วก็ถึง หมายมั่นปั้นมืออยากจะเป็นคู่ครองในอนาคตเหมือนคุณกับเขามี มี sense แล้วก็เป็นบ่วงเป็นห่วงที่ต่างกันมาในอดีตชาติเลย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 ได้มารู้จักกันในชาตินี้แล้วก็ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์มีความห่วงใยมีความหึงหวงต่อกันและกันด้วยเขาแอบหึงแอบหวงแล้วก็แอบส่องแอบดูคุณด้วยนะคะ โอเค พลังงานดีมากค่ะเขารักคุณนะจ๊ะโอเคขอให้คุณผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ถ้ามีอะไรคุณก็สามารถบอกเขาได้เหมือนคุณสามารถบอกตัวตนของคุณพูดคุยเรื่องราวของคุณให้เขารับรู้เขาเป็นผู้ใหญ่และเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยพูดถ้าคุณอยากจะพูดหรือจะบอกอะไรเนี่ยเขาสามารถที่จะรับฟังแล้วให้คำปรึกษาคุณได้เขาเป็นห่วงคุณค่ะและเขาก็รักคุณด้วยนะคะและเขาก็แอบดูแอบส่องคุณด้วยว่าคุณเป็นอย่างไรใช้ชีวิตยังไงบ้างมีปัญหาอะไรบ้างในชีวิตนะคะโอเคขอให้คุณมีความสุขมากๆวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียวนะขอดูพลังงานความรักของคุณว่าคุณเป็นอย่างไรวันนี้นะคะอืม วันนี้พลังงาน energy ตัวตนที่คุณเป็นเรื่องราวที่คุณเจอเป็นอย่างไรเนาะดูซิอุ้ยขอโทษที ขอดูหน่อย สีเขียวสวยเนาะ The Devil อืม เหมือนคุณไปหลงรักคนที่มีเจ้าของไหม อืมหรือความรักของคุณไม่สามารถเปิดเผยได้มีแอบหึงแอบหวงกันอืม อืมเหมือนรอคอยคนคนนี้รอคอยความรักรอคอยเขาคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องมีปัญหาความไม่เข้าอกเข้าใจมีปัญหามีปากเสียงกันกับคนคนนี้นะคะอืมอาจจะเป็นความรักที่อ่าคุณหรือเขาไม่สามารถเปิดเผยได้หรือใครสักคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วนะคะโอเคขอดูหน่อย ว่า พลังงานความรักที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร อืมเหมือนตอนนี้ความรักคือมันอยู่ในความสถานะที่ไม่ชัดเจนเหมือนคุณกับเขาเป็นความรักที่รู้กันเพียงสองคนแล้วพวกคุณก็มีปัญหาเพิ่งมีเรื่องราวมีปัญหาชัดพัดฉับพลันอะไรเกิดขึ้นแบบอาจจะเลิกกันทะเลาะกันมีเรื่องราวกันแล้วก็ความสัมพันธ์ไม่มีตัวเลือกไม่คุณก็เขาอยู่ในความที่แบบว่า เขาอาจจะกลับไปหาคนรักเก่าหรือคุณอาจจะกลับไปหาคนรักเก่าหรือใครสักคนในที่นี้มีคนรักอยู่แล้วแล้วก็มารักกัน แล้วก็มีปัญหากันแล้วตัวเขาเอง ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรกับเราแต่เขาเองก็ยังอยากมีเรา เหมือนคุณกับเขาก็เหมือนรู้กันแค่สองคนในความสัมพันธ์นี้นะคะอืม แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราในวันนี้นะคะเขานิ่งเขาเงียบเขาไม่พูด แต่เขาก็รู้ว่าคุณดีกับเขามากๆ พวกคุณมีการแทงข้างหลังกันแน่นอน เจ็บปวดหัวใจเสียใจซึ่งกันและกัน โอเค เขารู้ว่าคุณดี เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดีมาก แล้วก็เป็นคนที่รักเขาจริงจังจริงใจกับเขา เขาเองก็รักคุณ แต่ความรักความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะไปยาก เพราะว่ามันเป็นรักสามเศร้า มันเป็นรักที่แบบว่า เหมือนอยู่ก็อยู่ยาก เหมือนไปก็ไปยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันมันไม่สามารถ มันไม่สามารถที่จะตัดอีกคนคนหนึ่งออกจากชีวิตไปได้ อืม แล้วก็ความรักระหว่างคุณกับเขาอยู่ในเขาเองก็อยู่ในช่วงของความสับสนระหว่างคุณกับเขา นะ แต่เขาก็รู้ว่าคุณก็คือคนคนดีคนหนึ่งที่รักเขา เขาเขาเขาซาบซึ้งเขารู้ได้ เขาเองก็เป็นห่วงคุณ เขาได้แต่เป็นห่วง แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ นะคะ อืม เขาขอบคุณในความดีที่คุณทำให้กับเขานะ อืม แล้วเขาเป็นยังไงกับเราอีกวันนี้ โอเค เขาก็ยังคิดถึงและก็รู้สึกดีกับคุณ รักคุณ แต่ความรักของคุณกับเขาก็ได้แต่เป็นความลับ เขารู้ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีหวังแล้วอะค่ะ มันจะต้อง มันเหมือน เหมือนต่างคนก็ต้องเหมือนต่างไปอะ อืม แต่เขาก็เป็นห่วงคุณนะ เขารู้ว่า เขารู้ว่าคุณดี เขารู้ว่าคุณ เขาคิดว่าคุณจะไปได้ เขาคิดว่าคุณจะผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ อืม คุณกับเขามันจบแล้ว เขาเป็นห่วงคุณแหละ เขารู้ว่าคุณเจ็บ เขารู้ว่าคุณเสียใจ เขารู้ว่า เขาขอโทษในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องความสัมพันธ์นี้ไม่ว่า ไม่ว่าคุณกับเขาหรือใครทำก็ตาม เขาอยากจะดึงความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่สุดท้ายแล้วเขาทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ อืม เพราะว่ามันต้อง มันต้องขึ้นอยู่กับความถูกต้อง เขาถึงจำใจที่ต้องเดินออกไปจากไอ้เนี่ย แต่ว่าคำว่าไปเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเด็ดขาดหรอก ก็ยังอยากจะวนเวียนแล้วก็อยากจะดูอยากจะส่องเป็นห่วงนะคะ อืม แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องเริ่มต้นใหม่ ไปใช้ชีวิตของกันและกันแล้วผ่าน แล้วก็คือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ คือไม่สาม ไม่มีอะไรที่ชัดเจนแล้วก็ต่างคนต้องต่างเริ่มต้นแล้วก็ไปใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ อืม เขา เขาก็ไปในทิศทางของเขา เขาก็เลือกแล้วในเส้นทางของเขา เขามีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย หรือเขาได้เลือกกับอีกคนคนหนึ่งที่เขาตัดสินใจไปแล้ว เขาก็เป็นห่วงคุณอยู่ แต่เขาก็เชื่อว่าคุณจะสามารถอยู่ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็แกร่ง แล้วก็เป็นคนที่มีเงิน มีฐานะ มีอะไรที่ดี อืม มีครอบครัวที่ดี อืม เขาเป็นห่วงคุณ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ต้องไปจากคุณอยู่ดีนะคะ อืม เขาเลือกแล้วซึ่งความชัดเจนและความถูกต้องในสิ่งที่เขาเลือก อืม เขาได้แต่เป็นห่วงและเขาก็ไม่ทำอะไรไปมากเหนือไปกว่านี้ เพราะว่าเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้สุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถเริ่มต้นหรือไปไปต่อได้ แต่เขาอยากจะบอกว่าการที่เขาเข้ามาในชีวิตของคุณ เขาไม่ได้มาหลอกคุณ เขารักคุณจริงๆ แต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล มันจะต้องจบหรือต้องไปกัน มันไปกันไม่ได้ก็ต้องยอมรับ แต่เขาก็ปรารถนาอยากให้คุณได้เจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่ เจอคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ เขาเขาเชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ แล้วก็เจอคนที่เป็นมีทัศนคติเดียวกันกับคุณ คือสามารถอยู่กับคุณและเป็นครอบครัวกับคุณ หรือเป็นคนรักของคุณได้ เขาขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเอง เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่ง และคุณเขารู้ว่าคุณมีเป้าหมาย และเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจน ซึ่งเขาเขารู้ว่าคุณสามารถอยู่ได้ เขาก็เป็นห่วงคุณอยู่ เขาอยากจะบอกว่าเขารักคุณนะที่ผ่านมา แต่ด้วยเรื่องของเราสังคมอะไรต่างๆ มันค่อนข้างที่จะไม่ยอมรับ และก็ไม่มีความพร้อมที่จะทำอะไรณตอนนี้ได้ ฉะนั้นต่างคนต้องถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย เขาอยากจะบอกว่าเขาก็ยังห่วงคุณอยู่ แต่ก็ต่างคนต่างเริ่มต้นใหม่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตจะดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณ และก็บอกเล่าเรื่องราวของคุณในวันนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดี วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ